แนะนำไอเทมติดรถสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ และยิ่งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีขนาดเล็กมากแล้วด้วย ไม่ว่าจะอยู่ในรถก็จะตามมากวนใจได้ เป็นปัญหาทั้งเด็กและผู้สูงอายุ รวมถึงคนที่เป็นภูมิแพ้อีกด้วยค่ะ
เธอเธอเป็นอะไรอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าแพ้ฝุ่น แต่ที่จริงแล้วอ่ะ แพ้คุณ
เธอไม่ต้องห่วงนะ นี่เรามีเครื่องฟอกอากาศ
เครื่องเล็กตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วมาก สามารถฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้ภายใน ห้า นาที แถมยังดักจับฝุ่นได้ที่มีขนาดเล็กถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ไมครอน เพราะฉะนั้น พี เอ็ม สองจุดห้า หายห่วง ดักจับได้สบายบอกลาปัญหาภูมิแพ้ไปได้เลย ใช้เวลาติดตั้งแค่ ห้า วินาทีเมื่อสตาร์ทรถ เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติ ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ แค่นี้อากาศในรถเราก็จะสะอาดหายใจได้อย่างสบายแล้ว <sighs> ถ้าไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีคำถามคอมเมนต์กันมาได้เลย